Stage grad คอนเสิร์ตงานจับมืออะไรทุกอย่างก็จะอยู่ในเดือนพฤศจิกายนทั้งหมดเลยคนซิง8ก็จะได้มาเป็นประกาศต้นเดือนกันยานะคะ แต่ว่าที่มาเป็นดูมาแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เรามีงานมาเยอะแยะเลย ก็เลยไม่ได้จัดแบบที่งานเปิดตัวที่เชียงใหม่ก็ได้
I wanna go แล้วเธอรีบไปยังขอบฟ้าของเวลาแล้วเธอรีบกลับไปได้ไหมก็คิดถึงเธอรู้หรือเปล่าฟ้ากลางแดดส่องยังมองไม่เคย
คือน่าจะทุกคนเห็น Account FIM48 ของรุ่น 3 แล้วใช่ไหมคะ ก็คือตอนนี้กำลังเตรียมตัวกับไลฟ์อยู่นะคะของรุ่น 3 จริงๆแต่อยากให้มาเป็นตั้งแต่มาเป็นวันที่ 1 สิงหาคมนี้จะเริ่มอะไร แต่ว่ามันมีทุกอย่างมันมีระบบอะไรต่างๆนะมันค่อนข้างมันต้องใช้เวลานานก็อยากไปได้ถึงตอนนี้ แล้วก็คิดว่าเป็นวันที่ 10 วันเสาร์นี้ก็น้องรุ่น 3 ก็ได้ขึ้นแสดง stage party ใช่ไหมคะ แต่นี่เราไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะ ก็เลยหลังจากนั้นแล้วก็เริ่มไลฟ์วันแรกเป็นวันที่ 11 น่าจะรู้สึกว่าเป็นวันพอดีอะไรอย่างนี้เป็นวันที่ 10 ก็จะเป็นขึ้นแสดงที่มาเหมาะ space ครั้งแรกของรุ่น 3 แล้วก็วันที่ 11 ก็จะเป็นรุ่น 3 ก็จะมาไลฟ์ครั้งแรกนะคะใน FIM48 อันนี้เราก็เพิ่งได้คุยกับน้องๆแล้วก็ดีนาก็อธิบายว่าเวลาตั้งไลฟ์ก็จะยังไงเนี่ยต้องใส่รูปนะต้องใส่เวลาแคปชั่นอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็มาระบบแต่ละอันก็จะเป็นยังไงนี่ไลฟ์เรียงกับแบบเรื่อง5หรอคะใช่ค่ะเป็นครั้งแรกอันนี้ใช่แล้วก็มาเมื่อกี้ก็ได้อธิบายให้ว่าแต่ละอันมาเป็นระบบยังไงนู่นนี่นั่นแล้วก็หนัก็ลองให้ดูว่าเป็นเวลาทันไลฟ์มาเป็นยังไงแล้วก็หลังจากที่มาเป็นอธิบายให้เป็นเรื่องสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ซ้อมเต้นด้วยเพื่อวันเสาร์นี้ด้วยใช่ไหมรอติดตามวันอาทิตย์นี้ว่าน้องจะมาไลฟ์แบบไหนยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะเป็นครั้งแรกไลฟ์ครั้งแรกของน้องๆด้วยอยากดู reset แล้วจะไปดูให้ได้สักครั้งเลยเอฟบอกไว้ก่อนนะคะคุณอาจจะได้ขึ้นแสดงแค่4รอบ <laughs> ใน4รอบอ่ะ1รอบมันเป็นของ stage graduation ของตัวเองก็เลยสำหรับดีนะเป็น stage reset เต้นได้แสดงน่าจะแค่4รอบเดียว4รอบเอง4รอบแล้วก็เหลือถ้าเป็นงานจับมือก็จะเป็นที่เชียงใหม่ อันนี้ก็รอติดตามว่าจะได้ช่วงไหนนะคะแต่ว่าที่นะเคยบอกไว้เป็นทุกอย่างก็จะอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ใช่ stage grad คอนเสิร์ต แล้วก็ งานจับมืออะไรทุกอย่างก็จะอยู่ในเดือนพฤศจิกายนทั้งหมดเลยเป็นวันที่30เป็นงานสุดท้ายนะคะใช่คอนเสิร์ตสุดท้ายงานสุดท้ายเป็นจบเป็นวันที่30นะคะก็เลยภายในวันที่30เดือนพฤศจิกายนทุกอย่างต้องให้จบวันนี้ใช่แต่แอบเสียดายว่าเป็นขึ้น stage reset ได้แค่4รอบ แต่ว่า stage Reset ดีมากนะนะชอบมากนะ คือ stage Reset ก็ดีนะไม่เคยอยู่ทีม K มาก่อน แต่ว่าตอนที่เป็น trainee ก็ดีนะก็ขึ้น stage ของทีม K บ่อยมากๆ คือซึ่งมันเคยตำแหน่งสองตำแหน่งตำแหน่งของอิตาโนะโทโมมิซันโทโมจินซันแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งเป็นตำแหน่งของยุโกยามะซันด้วยนี่เดี๋ยวขึ้นมาเป็นตำแหน่งของยุโกยามะซันบ่อยตอนนั้น ใช่แล้วก็เต้นเพลง unit ก็จะเป็น Seifuku Resistance ที่เคยเต้นนี่ก็อยากเต้นอีกนี่แล้วก็เคยคุยกันไว้ว่า คือเรายังไม่รู้ว่าตารางงานที่เหลือคนนี้นะมันเป็นสามารถมีว่างแล้วก็สามารถมาเป็นมีโอกาสไหม แต่ว่าคุยกับผู้ใหญ่ด้วยนะ ว่าอยากขึ้น stage ของ N5 สักครั้งหนึ่งก่อนที่จะตัวเอง grad เพราะว่าเทียตาโนะเมกามิคือ stage แรกที่นักขึ้นแสดงคนที่เป็น trainee คิดว่าเป็น setlist ของ stage เทียตาโนะเมกามิที่นะขึ้นเยอะสุดใน stage ของ AKB ทั้งหมดเลย ใช่ก็เลยมาค่อนข้างมีความทรงจำกับตัวเองมากๆคืออยากเต้น stage นั้นอ่ะก่อนที่จะตัวเอง grad มาขั้นสุดท้ายเพราะว่ามันเป็น stage ที่มีความหมายกับลีนาความทรงจำกับลีนาที่สุดคือ stage เทียตาโนะเมกามิจะมี stage จำลาปาร์ตี้ไหมคะไม่มีค่ะเพราะว่ามันมี stage ปาร์ตี้มันตลอดไปอยู่แล้ว เพราะ stage ปาร์ตี้เป็น stage ของ CGM48 แล้วเพิ่มเป็น stage Reset ของทีม4เฉยๆ ก็เลยมันเป็นน่าจะมีวันหนึ่งที่จัด stage ปาร์ตี้ก็มีบ้างและ stage Reset ก็มีบ้างเพราะ stage Reset เป็นของ member ของทีม4ไงแล้วมา member ของ trainee ก็มันจะไม่มี stage ตลอดไปก็ว่าไม่ได้อยู่แล้วก็มาเป็น stage ปาร์ตี้ด้วยแล้วก็ stage Reset ด้วยนะทั้งสอง stage นะคะถ้าเป็นทีม4ก็จะเป็น stage Reset ถ้าเป็นมาเป็น member คนอื่นแล้ว member ทีม4ก็สามารถขึ้น stage ปาร์ตี้ได้ด้วย เพราะว่า stage ปาร์ตี้มันเป็นตั้งแต่แรกนะก็ตั้งใจไว้ว่าเป็น stage ของ CGM48 ทุกคนนะคะ แต่ว่าของซิงเกิลของครั้งนี้ก็มันเป็น Sakura Minna Arigatouัวไม่ค่อยมีท่าเต้นอยู่แล้วอะก็เลยนะก็ทำ blocking เองเพราะว่าเป็นคนเราก็ต้องแบบเป็นแบบต้องทำบาชอใหม่ใช่ไหมก็เลยมาไปทำทุกอย่างอย่างของดีนะ Arigatou็เหลือแค่ทำแบบบาช่องของ all member ทุกๆคนนี่ใช่เพื่อคอนเสิร์ตอะไรต่างๆ ยังไม่เสร็จแต่ก็ทำอยู่อันนี้ แล้วก็Arigatou็จะไม่ได้มีสองไม่ต้องซ้อมเต้นขนาดนั้นก็แค่มาเป็นทำ blocking สอง blocking ก็น่าจะได้อยู่ แล้วมาเป็นครั้งนี้อ่ะเพลง Sakura Minna de Tabeta ก็ไม่มีโอกาสที่ได้เรียนเต้นกับครูญี่ปุ่นเพราะว่าช่วงเวลาที่มันเราคิวว่างแล้วก็ครูญี่ปุ่นที่ว่างก็ไม่ตรงกันด้วยนี่ก็นะก็จำท่าเองแล้วก็ซ้อมเต้นน้องๆไปแล้ว แต่ว่าเพลง Sakura Minna de Tabeta ไม่ค่อยยากเท่าไหร่มันท่าเต้นนะก็เลยน่าจะมันสอนไหวมากๆทุกคนมันเต็มที่มันดีมากๆก็เลยตื่นเต้นมากๆว่าตอนที่มันได้แสดงก็จะเป็นยังไง Sakura Minna de Tabeta 手のひらの花びらคือ Sakura Minna de Tabeta นะถ้าฝันเฉยๆอะมีดนตรีก็มันสนุกแล้วเต้นก็สนุกมันมีความน่ารักสดใสใช่ไหมแต่ว่าเนื้อเพลงอะความหมายแบบเศร้า มากๆ คือนะชอบมาเป็นเพลงของ48 Group มาเป็นชอบตอนนี้เลย เช่น Only Today ก็เหมือนกันนะ เพลงแบบที่มันน่ารักสดใสมาสนุกสนุก อย่างไรถ้าคนที่ฟังรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเพลงที่มันสนุก enjoy enjoy แต่ถ้ามันเป็นเข้าใจความหมายจริงๆอะมันไม่ได้มาเป็นสนุกขนาดนั้น แต่ว่าแบบเมโลดี้สนุกทำให้มาเป็นฟังแล้วรู้สึกสนุก แต่ว่าถ้ามันเป็นคนที่เข้าใจความหมายของเพลงนั้นอะก็จะเศร้า มันถึงแม้ว่าเป็นเมโลดี้สนุกแต่ก็ร้องไห้ได้อะเนี่ย คือเพลงของ AKB48 Group ทั้งหมดมีเพลงแบบแนวนี้มาข้างๆมาเยอะมากๆ ซึ่งดีนะชอบตรงนี้มากๆ ก็รอติดตามรายละเอียดเพิ่มด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะเดือนหน้าน่าจะได้รู้ข้อมูลอะไรต่างๆของซิมแปะด้วยนะคะ ใช่อีกนานอยู่นะคะ <laughs> เพราะยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เพิ่งสอนดีนะสอนเต้นนอนๆเฉยๆ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าต่อจากนี้น่าจะมีโอกาสที่จะขึ้น stage party อีกไหมหรือว่าไม่แล้ว เพราะว่าวันเสาร์นี้ก็จะจัด stage party ใช่ไหม แล้วก็ week หน้าจะไม่ได้จัดนะคะ แต่ว่ามีงานนะคะรอติดตามพรุ่งนี้เช้า <laughs> แล้วก็อีก4 5ก็เป็นงานจับมือใช่ไหม แล้วก็31วันที่1ยังไม่รู้ แต่ว่าที่คุณเดย์ก็จะมีงานนิปปงฮักุด้วย ก็เลยไม่แน่ใจเนี่ย แล้วก็วันที่7 8ก็ยังไม่รู้ว่า แต่ว่ามีงานภายในด้วยนิดหน่อยเนี่ยวันที่14 15เราน่าจะยังไงก็ต้องอยู่คุณเต้เพราะว่าประกาศไปแล้วว่าวันที่15เป็นงาน Request Hour ใช่ไหม แล้วก็ใช่วันที่21ก็มี Music Box นะคะทุกคน แล้วก็ week ต่อไปก็มีงานอยู่ค่ะ กันยาก็น่าจะไม่มีเวลาที่จะจัด stage party อยู่แล้ว เดือนตุลาก็มาเป็นเตรียมต้นเตรียมตัวกับ reset ด้วย แล้วก็มีหลายงานด้วย แล้วก็ถ้าเดือนพฤศจิกายนน่าจะไม่น่ามีโอกาส เพราะว่าตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนทุกเสาร์อาทิตย์มาเป็นไม่ว่างแล้วตอนนี้ <laughs> น้องๆเริ่มเรียน stage reset ไม่ค่ะ ยังไม่ได้เริ่มซ้อมค่ะ เพราะตอนนี้เป็นซิมแปะก่อน แล้วก็ Request Hour ด้วย แล้วก็ stage party ที่จะเกิดขึ้นในนี้ด้วยเปิดตัวซิมแปะช่วงต้นเดือนกันยาหรือสิ้นเดือนกันยาค่ะ ไม่ได้ต้นเดือนกันถ้าต้นเดือนกันยาไม่ทัน <laughs> แต่ก็อยู่ในเดือนกันยาแน่นอนนะคะแต่ก็รอติดตามว่าจะประกาศอยู่แล้วว่าจะได้ดูซิมแปะช่วงไหนนะคะรอติดตามนะคะยังไม่ได้บอกนะคะ ถ้ามีคนรู้อะไรก็อย่าบอกก่อนนะคะ เก็บไว้ตัวเองดีกว่า ถ้ามีคนรู้นะคะ <laughs> บอกไว้ก่อน คนซิมแปะก็จะได้มาเป็นประกาศต้นเดือนกันยานะคะ แต่ว่าที่มาเป็นดูมาแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เรามีงานมาเยอะแยะเลย ใช่ก็เลยไม่ได้จัดแบบที่งานเปิดตัวที่เชียงใหม่ก็ได้เนี่ยแต่ยังไม่รู้นะยังไม่ได้บอกแล้วอย่างไรก็มีโอกาสที่มันได้ดูแสดงของ Sakura Minna de Tabeta แน่นอนอยู่แล้วค่ะเจนสการ์ของ Reset รุ่น3มีโอกาสขึ้นไหมคะคือมาเจนสการ์เป็นเพลงของ trainee ก็เลย trainee รุ่น1รุ่น2รุ่น3ทุกคนก็จะมีโอกาส ถ้าทุกคนทำคนที่ทำได้ก็จะมีโอกาสที่จะได้ขึ้นแสดงเจนสการ์อยู่แล้ว วันเสาร์นี้ก็เจอกันได้ที่มาเป็น stage วันเกิดของเอนเจนแล้วก็รอบเย็นที่มา special stage นะคะที่มารุ่น3ก็จะขึ้นด้วยนะคะแล้วก็วันอาทิตย์วันที่11ก็นะคะก็จะมีไลฟ์ I am 48ของครั้งแรกของรุ่น3ด้วยก็รอติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้เห็นไลฟ์ของ member ทุกๆคนแน่นอนอันนี้เราก็จะมาช่วยดูแลอยู่แล้วแล้วก็วันที่15ก็มีงาน Request Hour นะคะในงาน Request Hour น่าจะมีอะไรที่มาเป็น surprise ก็ได้นะคะทุกคน ก็รอติดตามนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.